7884 ฐานกระเป๋าของเขาค่ะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ 13 นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะอยู่ที่ 5 นิ้วเต็ม ฐานหนา 5 นิ้ว เพราะฉะนั้นความจุด้านในคือดีมากๆนะคะ สายกระเป๋าค่ะเหมือนเดิมเป็นงานสายหนังวัวแท้นะคะ เต็มทั้งเส้นแล้วก็ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อน เวลาสะพายขึ้นมาแล้วค่ะ รอบตรงนี้หน้ากว้างของเขาแค่ 9 นิ้วครึ่ง เป็นความตั้งใจในการออกแบบเพื่อให้เหมาะกับสรีระของผู้หญิง ด้านข้างค่ะฝาปิดนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาให้ เป็นแบบย้อนสอนย้อนสอนยังไง ปกติแล้วเนี่ยตัวล็อกเขาจะชอบเอามาใส่ไว้ตรงปลายข้างล่างตรงนี้นะแต่ของกัญญาใส่ไว้ข้างบนตรงนี้ ใส่ไว้ข้างบนตรงนี้ประโยชน์ข้อที่1พอเวลาคุณพี่แกะแล้วเปิดขึ้นมาค่ะ มันจะไม่มีปลายของอันเนี้ยขึ้นมาเกะกะนะคะห้อยตรงเต่งอยู่ แล้วก็ข้อที่2คือคุณพี่สามารถใส่ร่มพับแบบนี้ได้เลย คุณพี่สองข้างซ้ายขวาค่ะ จะเป็นกระเป๋าลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเป็นงานแบบกระดุมแบบย้อนสอนให้แบบนี้นะคะ ด้านหน้าตรงเนี้ยจะเป็นช่องสำหรับใส่ของอเนกประสงค์เลย เป็นช่องแบบใหญ่ๆ หูฟังบลูทูธนะคะ กระเป๋าตังไซส์เล็กหรือ ยาอมยาดมยาหม่องนะคะ ผ้าซับในเป็นงานผ้าพรีเมียมเต็มทั้งใบ และฝากระเป๋าด้านในก็เป็นงานหนังวัวแท้ด้วย คุณพี่ฝากระเป๋าตัวนี้ค่ะ เป็นงานแต่งด้วยหัวเข็มขัดนะคะ ดูเป็นแบบแฟชั่นนิดนึง แต่เวลาใช้งานจริงคุณพี่ใช้ไม่ยากเลย เพราะว่ามันจะเป็นกระดุมแม่เหล็กทั้งหมดนะคะ เปิดปิดง่าย แล้วก็เปิดมาด้านใน กัญญามีล็อกให้อีก1ชั้น ก็คือเป็นลิ้นกระดุมแม่เหล็กอีก1ชั้น แท็บเล็ตหน้าจอ 10 นิ้ว 11 นิ้ว แบบมีปากกาสามารถใส่ได้ คุณพี่จะแบบพกลำโพงบลูทูธแบบอันเล็กๆอะแบบเนี้ยไปแคมปิ้งนู่นนี่ก็ได้ ซิปตรงกลางอีก1เส้นค่ะ ซิปตรงกลางตัวนี้ ลึกมากคุณพี่ ซิปช่องนี้นะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์นะคะไซส์ยาวได้เลยนะคะไซส์ยาว 7 นิ้วครึ่งค่ะนะคะ กระเป๋าตังยาว 7.5 นิ้ว สามารถใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยสบายๆนะคะสำหรับรุ่นนี้งานหนังชามัวธรรมชาติ สายสะพายค่ะนะตามที่แจ้งเลยว่าปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อน และเป็นหนังวัวแท้เต็มทั้งเส้นทั้งด้านหน้าด้านหลังคุณพี่ อันนี้ข้างในกัญญาใส่ตัว iPad เข้าไปแล้วก็กระเป๋าตังยาวนะคะ อยู่ที่ตรงซิปซ่อน1เส้นนะคะ นี่คุณพี่นะคะ นะคะเสียงชัดเจนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่วรัญชนกสองสีพร้อมส่งค่ะสำหรับรุ่นนี้ตอนนี้กัญญามีสีดำและสีน้ำตาลนะคะ คุณพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบงานหนังชามัวธรรมชาตินะลองดูดำและน้ำตาลค่ะ รุ่นนี้เหลือสีสวยๆทั้งสองสีเลยนะคะ 7884 ค่ะดำแล้วก็ 7884 ตามด้วยน้ำตาล